การที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะครับ break through limit เราต้องฝึกเพิ่มครับเพื่อนๆเพิ่มความทนทานมาก สวัสดีครับ ผมก้อง Ezy Fit ครับ มีเพื่อนๆจาก Facebook นะครับเข้ามาถามว่าผมมีวิธีการเพิ่มจำนวนในการดึงข้อหรือว่าการวิดพื้นยังไงนะครับ เพราะว่าเขาทำได้ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับต่อครั้งนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคส่วนตัวนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถหาเทคนิคในอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรเนี่ย Google เนี่ยเพียบไปหมดเลยนะครับ ของผมก็จะเป็นไอเดียไอเดียนึงนะครับที่เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ เทคนิคของผมนะครับจะเพิ่มท่าพิเศษเข้าไปอีกสามท่านะครับ จะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
อันดับแรกนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะมาดึงข้อปกติก่อนนะครับ ผมก็จะกำหนดนะครับ เอาตามที่ตัวเองไหวแล้วก็มีกำลังเหลืออยู่นะครับ ซึ่งก็คือประมาณ สิบ ครั้งนะครับ ส่วนเทคนิคของผมนั่นคือ เกร็งหน้าท้องแล้วก็ยื่นขาออกมาด้านหน้านิดนึงนะครับทำให้เรามีน้ำหนักที่เบามากขึ้น แล้วก็ได้กล้ามท้องมากขึ้น แล้วก็ไม่ปวดหลังนะครับ ผมลองดูนะ พอผมดึง สิบ ครั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาฝึกท่าพิเศษท่าแรกเลยนะครับ เป็นท่า negative pull up นะครับ คือการ pull up ขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็ลงมาช้าๆนะครับ สัก สาม วินาทีนะครับ ขาลงนะ ค่อยๆเกร็งลงมานะครับ ผมก็จะทำอยู่ประมาณ สาม ครั้งนะครับผม ท่านี้นะครับช่วยให้เราโฟกัสได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความอึดของเราได้ด้วย ท่าที่สองครับ เป็นท่า jump pull up ครับเพื่อนๆ เราก็จะเพิ่มความอึดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ โดยการกระโดดช่วยนะครับผม เพราะแรงเราเริ่มหมดแล้วนะครับผม ทำสัก สาม ทีนะครับเพื่อนๆ jump pull up ไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงช้ามากนะครับ ลงปกติก็ได้นะครับ และท่าสุดท้ายเป็นท่า pull up hold ฮะ ท่านี้นะครับ เราจะค้างไว้อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้สัก ห้า วินาทีขึ้นไปนะครับ หรือใครทำได้มากกว่านี้ก็ลองดูนะครับ ผมนั้นทำได้ ห้า วินาทีนะครับ มันทำให้เรานั้นเกร็ง เกร็งหลังแล้วก็เกร็งกล้ามท้องไปด้วยนะครับ คือใส่เต็มแม็กเลยนะครับ เพิ่ม limit ของเราไปอีกนะ
โอเคครับเพื่อนแล้วก็จบแล้วนะครับกับการเพิ่มจำนวนครั้งในการดึงข้อนะครับ ก็ มีท่าหลักหนึ่งท่านะครับ ท่าพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกสามท่านะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ส่วนจำนวนครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ทำ แม็กซิมัมในท่าแรกก็ได้ครับ ท่าหลัก ส่วนท่ารองนะครับ ผมแนะนำเป็น สามถึงห้า ครั้งนะครับ ถ้าไหวนะ อย่างในตัวอย่างผมก็ทำไปแค่ท่าหลักห้าครั้ง ท่ารองเนี่ย สองท่าแรกอย่างละสามนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับผมค้างไว้ห้าวินาทีนะครับ เพราะเริ่มหมดแรงแล้ว เพื่อนๆสามารถจะค้างไว้นานกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะ เดี๋ยว
นี่คือลูกของฉัน
นี่คือลูกของฉัน ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปวิดพื้นนะครับ เพราะว่าคลิปนี้หมดแรงนะครับ แดดร้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆหวังว่าจะชอบนะ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ